ผัดไทยอะไร
ก็ฉวยโอกาสพอดีคุยผู้หญิงเดินผ่านมาคุยเรื่องผู้หญิงพอดี
นี่ ไข่เจียวหรืออะไร
อยู่ดีตั้งเนี่ยเห็นไหม
คุณรามอสอีกสักครู่แล้วคุณจะลาขึ้นเลย
สวัสดีครับคุณ คือคุณรามอสครับการที่คุณมาทำงานที่นี่คุณรู้สึกไงครับอันดับแรกเลยที่คุณมาสมัครงานที่นี่
ครับสวัสดีครับกลับบ้านแล้วครับ
ไม่ใช่ครับความรู้สึกคือผมต้องการสร้างความรู้สึกคุณที่คุณมาสมัครงานที่นี่
กลับเลย
ครับ
ตอนคุณสัมภาษณ์งานนี่คุณกลัวไหมเก่งไหม
ครับไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
เออเหนือความคาดหมายว่ะ
สัปดาห์นี้สวัสดีครับ
เออ
เหนือความคาดหมายจริง
เออ
อัน
ไม่คิด
ฮะ
นี้เขาสรุปเองเลย
ว่าจะพูด
สรุป
จบ
ไม่คิดว่าจะ
เอง
เอง
สรุป
พูดอย่างนี้
สรุปเอง
เอง
บุคคลที่เหนือความคาดหมายที่สุดในโลก
เดี๋ยวจดสคริปต์มาแล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์ใหม่
เป็นการโหวตอันดับเลย
อย่าสัมภาษณ์ผมเลย
นี่แดกอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ไม่เทใส่ถ้วยไปเลยกินง่ายกว่านะผมว่า
แม่ง 15 บาท
เออ ขี้เกียจล้างไง
มึงเทไปเลยที่นาทีนี้แล้วเนี่ย
ไม่พูดถึงไอ้อันเนี้ยนะ
เลอะเทอะหมดแล้ว
ขี้เกียจล้าง
ถั่วฝักยาวนะถ้าเกิดว่ามันร้อนๆนะถั่วฝักยาวอันใหญ่ๆนะฝักใหญ่ๆอ่ะแล้วร้อนๆพูดถึงผมว่ามันกินอร่อยนะ
ทำไมพี่ทำไมพี่ ถั่วฝักยาวมันก็เท่านี้แล้วพี่มันจะใหญ่ได้มากกว่านี้อีกเหรอ ฮะ
มันผมเคยเห็นมันอันใหญ่เท่าเนี้ยมันแบบ
อันนี้คนละหัวอ่ะ
อ๋อถั่วละ
ไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละ
ผมก็ถั่วเดียวกัน อืม
พี่รามอส
ไม่คือว่ามันเคี้ยวอร่อยกว่าเพราะมันเคี้ยวอร่อยกว่า
ไอ้
แล้ว
นี่ไอ้
จะเคี้ยวไงพี่จะเคี้ยวไง
ถั่วนั้น
จะเคี้ยวยังไงหาถั่วไหม
เขาไม่นิยมเคี้ยวนะพี่
ไม่ลอง
เขา
อันนั้น
ดูด
สอดใส่เปล่า
ผู้หญิงเขากินนะถั่วนั้นนะ
น่าจะดูดเอา
อ๋อเหรอโอ้โหถั่วดูดได้ด้วย
เข้าแขนเลย
ดูดแล้วต้องเก่งด้วยนะแล้วพี่มอสเก่งยัง
อืม
พี่มอสเนี่ย
อย่างต้องถามว่าพี่มอสทำแข็งเป็นยัง
เออ เวลายกชักโครกนี่ใช้อะไรยกใช้อะไรยก เวลายกชักโครกพี่ทำยังไงเครื่องมือมีอะไรบ้างที่ต้องตะเตรียมไป
กำลังภายในล้วน พี่มอสบอกมีกำลังภายใน
ตอนเนี้ยทำงานที่เนี่ยตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยกี่เดือนแล้ว
3 เดือนแล้ว
3 เดือนประมาณ
2 เดือน 2 เดือน
ทำอะไรเป็นบ้าง
สองไม่เป็นเลย
ตอนนี้ทำอะไรเป็นบ้าง
ไม่เป็นเลย
เป็นทุกอย่างครับผมอ่ะ
อืม
เย้
อะไรอ่ะอะไรอะไรมาก
สักกระเบือยันเรือรบเลยครับ
ครับผม
ที่นี่มีเรือรบด้วยเหรอ
ถูกต้องครับ
อ๋อมีเรือสำเภานะ
มีไม่มีเรือมีเรืออยู่ครับ
อ๋อเรือโบราณเรือโบราณ
และยกโถส้วมใช้อะไรยก
ใช้มือสิครับคุณเสกสรรคุณถามแมวแมว
ใช้มือครับ
กำลัง มีแมวด้วย
ถูกต้องครับ
มีแมวด้วย
มีตัวสีดำวิ่งอยู่ทางโซนB1 B1
โอ้โห
ทางโซนเอโซนเอ
เห็นไหมมีแมวโรงพยาบาลมีแมว
ไม่น่าวันนั้นจอดใต้แรม ที่
เฮ้ย
รอพอนะติดแม่งเอาแมวมาข่วนรถข่วนเบาะ
เดี๋ยว นี่ จริงป่ะ
มีรอยตีนแมวเต็มเบาะเลย
ฝากถึงรปภหน่อย อย่าซ่านะกูจะจอดใต้แรมมึงคิดว่ากูชอบตากฝนนะรถอ่ะ
ครับ
แล้วถ้าวันไหนฝนตกถ้ากูเห็นมึงตากฝนนะขอให้พ่องตายสัตว์ แค่นี้แหละ
แน่นอนแน่นอน
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บเดี๋ยวกูจะไปพังให้ดูไอ้ประตูของมึงอ่ะกูจะไปพังไอ้สัตว์
รถถังฝั่งทนได้ไหม
แค่นี้แหละ
แน่นอนแน่นอน
รถถังฝั่งทนได้ไหม
ไม่เอาไอ้เหี้ยนั่นติด
แวร์วูฟรอวันหอน
ไอ้เหี้ยนั่นติดคุกเลยสัตว์ทั้งแม่ให้มันไปบู๊ในคุกไอ้เหี้ย
ดูอะไรไม่ออก
รีโพรีโพ
มาทำงานเดือนแรกก็ได้อยู่กะดึกซะแล้ว กูคิดว่าตัวกูเจ๋งพอเลยเหรอมาทำงานเดือนแรกได้อยู่กะดึกเนี่ย
ก็ไม่เจ๋งเท่าไหร่ครับแต่ก็คิดว่าน่าจะพอตัวอยู่ครับ
เย้
ถึงได้อยู่กาเด็กได้
หิวก็ไม่หิว
เด็กใหม่อะเด็กใหม่อะเด็กใหม่มันจะต้องอยู่เช้าถึง3
ครับ ครับสวัสดีครับ
เดือนให้มันรู้พื้นที่ก่อน
ใช่
เดี๋ยว รู้จักกับ เด็กใหม่นะที่ชื่อวิทยาเดี๋ยวตอนเช้าผมแนะนำให้รู้จัก
ได้ได้คนอ้วนๆนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เขามีเฟซไหม ถ้าเขามีเฟซก็อย่าไปนินทาเขาเพราะเขาอาจจะเข้ามาในกลุ่ม
ยัง
คนใหม่เขาอยากรู้จักคุณมากเลยคุณเสกสรร
<laughs> ทำไมอะไปอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาบอกเขาอยากรู้จักคุณมากเลยผมว่าเดี๋ยวจะแนะนำ
ผมบอกให้ว่าเขาอ่ะต้องตีคู่กับพี่
จริงอันนี้เรื่องจริงที่สุด
แล้ว
ผมว่าน่าจะมึนคู่
ต้องเป็นบัดดี้กัน
ตอนเช้าผมจะแนะนำให้คุณรู้จักคุณเสกสรร
ได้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  ก็เวลาพี่ทำงานพี่ต้องเดิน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 คู่กับเขาอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอกลับไปนอนคิดก่อนนะหัวข้อ
คอยสอนงานเขา
กลับไปคิดหัวข้อก่อนเดี๋ยวเช้ามาสัมภาษณ์เลย
เออเออเดี๋ยวกลับไปคิดหัวข้อใหม่ คือไม่ต้องจดสคริปต์หรอกคือสำหรับผมมาสัมภาษณ์อะไรก็สัมภาษณ์ได้แต่คนจะตอบอะ มันไม่อยากจะตอบไง
ไม่ทันเนี่ยตอบไม่ทันเนี่ย
นะ แน่นอน